สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะวันนี้ครูจะพาทำขนมรวมทองค่ะ ค่ะทองม้วนนั่นเองค่ะเห็นไหมคะมีไส้อะไรบ้างและมีส่วนผสมอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะครูจะผสมลงไปในเนื้อของตัวแป้งเลยนะคะอย่างเช่นนะคะงาขาวงาดำค่ะ นะคะ ทุเรียนค่ะ และนี่ค่ะ นะคะมีกุ้งแห้งนะคะผักชีค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ นะคะ ครูจะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะครูใช้แป้งข้าวเจ้า350กรัมค่ะ ค่ะตามด้วยแป้งมันค่ะ แป้งมัน65กรัมค่ะ แป้งมัน65กรัมนะคะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะครูใช้น้ำตาลทราย50กรัมและน้ำตาลมะพร้าว50กรัมนะคะ ค่ะน้ำตาลทราย50น้ำตาลมะพร้าว50ค่ะใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ ค่ะนะคะ แล้วครูก็จะใช้เกลือค่ะ ค่ะเป็นเกลือป่นนะคะ ค่ะ เกลือป่นครูใช้อยู่ที่1/2ช้อนชาก็คือครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นนะคะครูจะใส่น้ำปูนค่ะน้ำปูนใสนะคะครึ่งถ้วยนะคะค่อยๆรินลงไปนะคะคลุกเคล้า ให้น้ำตาลเขาละลายนะคะแล้วครูก็จะใส่น้ำกะทิค่ะ ค่ะน้ำกะทิครูใช้อยู่2ถ้วยครึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ2ถ้วยครึ่ง ค่ะค่อยๆละลายนะคะ เราจะละลายนะคะละลาย น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือ แป้ง2ชนิด นะคะและน้ำปูนใสให้เข้ากัน ค่ะ ทบทวนส่วนผสมนะคะแป้งข้าวเจ้านะคะ350กรัมแป้งมัน65กรัมน้ำตาลทรายนะคะ50กรัม และน้ำตาลมะพร้าว50กรัมค่ะเกลือครึ่งช้อนชา กะทิที่ครูใช้นะคะครูใช้กะทิหัวหางรวมกันนะคะ2ถ้วยครึ่งค่ะน้ำปูนใสนะคะครูใช้อยู่ ครึ่งถ้วยค่ะและครูก็จะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ1ฟองนะคะ ไข่ไก่นะคะ ค่ะ1ฟองค่ะจากนั้นยังไม่พอค่ะนี่ ครูใส่เนยเค็มอีกนะคะเพื่อจะได้เกิดความหอมหวานอร่อย นะคะ ค่ะ ครูใช้แป้งข้าวเจ้าตาช้างสามเสียนนะคะนักเรียน เพราะว่าเป็นแป้งที่มีคุณภาพหอมอร่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ครูก็จะทำการกรองแป้งค่ะ นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ครูจะกรองแป้งนะ กรองแป้งและส่วนผสมนะคะเรียนจะเห็นใช่ไหม เอาไม้พายสีแดงค่ะกวาดลงให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะเห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นน้ำตาลมะพร้าวเขายัง ไม่ละลายนะคะเดี๋ยวเราจะต้องละลาย นะคะละลายให้หมดเลย ค่ะ เราจะละลายให้ทุกส่วนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ ในช่วงที่กำลังละลายนี้นะคะครูได้วอร์มเตาแล้วนะ ครูได้วอร์มเตาสำหรับทำทองม้วนแล้วนะคะ นี่ค่ะเตาสำหรับทำทองม้วนนะคะ ครูใช้เตาแบบ2หัวเตานะ ค่ะ2หัวเตาแต่ว่าวันนี้ครูจะ ทำให้ดูเพียง หัวเตาเดียวนะคะ ค่ะครูขอ ขยับขยับขยับเข้ามานะคะแล้วครูก็จะเปิดให้ดูนี่ค่ะ นะคะเป็นเตาทองม้วนครูยาเปิดไฟไว้แล้วเนาะ ไฟสำหรับเตาทองม้วนนะคะนักเรียน ครูจะใช้นะคะค่อยๆวอร์มเตาให้เขาร้อนขึ้นนะคะนั่นก็คือครูจะวอร์มอยู่ที่100นะคะแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น120และก็150นะคะครูจะไม่เปิดทีเดียว150นะคะเวลานักเรียนทำทองม้วนนะคะให้นักเรียนควบคุมอุณหภูมิไปด้วยนะคะ นักเรียนอย่าใช้ว่าไฟ150ไฟเดียวแล้วก็ใช้ตลอดไปเลยอย่าทำอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าหากว่าไฟเราร้อนเกินไปเราก็จะหรี่ลงมานะคะ ค่ะให้เหลือ120นะคะครูจะใช้อันนั้นอันเดียวค่ะ ค่ะ นะคะครูจะทำให้เรียนดูแค่เตาเดียวนะคะ เพราะว่าเขาทำไม่ยากรสชาติครูให้ไว้แล้วแต่ที่สำคัญนี่ค่ะ นี่ครูมีอันนี้เห็นไหม นะคะเป็นตะเกียบค่ะตะเกียบนะคะนี่ค่ะครูใช้หนังยางรัดไว้นะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะนักเรียนสามารถนำไปทำ ดัดแปลงใช้ได้นะคะ ค่ะครูทำให้ตะเกียบ2อันเขา มีความห่างนะคะ มีความห่างนะคะส่วนด้านปลายนะคะด้านปลายเห็นไหม ครูเหลาเขาเนี่ยค่ะให้เขาแบนๆนะ ให้เขาแบนๆนะคะเพื่อที่ว่าจะได้แบนๆบางๆนะเพื่อที่ว่าจะได้ช้อนเข้าไป ในแผ่นของทองม้วนแล้วเราก็จะได้ม้วนเข้ามาแบบนี้แบบนี้ง่ายๆนะคะ ค่ะนี่ครูก็ทำขึ้นมาให้ใช้นะคะนักเรียนก็ไปทำนะทำไว้หลายๆอันก็ได้นะ ไว้ใช้นะคะค่ะเดี๋ยวครูจะสอนให้ทำนะคะ ช่วงนี้พอผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็พักแป้งไว้แป๊บหนึ่ง นะคะช่วงพักแป้งเนี่ยนะคะนักเรียนจะแบ่งแป้งที่เรา ตวงแล้วนะคะแล้วเราก็กรองแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเราก็จะแบ่งแป้งนะคะแบ่งแป้ง นะคะเป็น3ส่วนด้วยกันเพราะเราจะทำ3แบบให้เรียนดูใช่ไหม ค่ะ แล้วจะมีแบบหนึ่งนะคะ มีแบบหนึ่งนะคะที่เราจะใส่ นี่ค่ะครูยา ค่ะใส่ทุเรียนลงไปด้วย นะคะ นี่ค่ะครูยาคะ ค่ะมาเลยค่ะทุเรียนมาเลยค่ะครูยาใส่ทุเรียนลงไปนะคะเนื้อทุเรียนลงไปในแป้งอร่อยมาก ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะผสมเขานะคะผสมแล้วเราก็จะนำไป กรองค่ะ เห็นไหม เห็นไหมในนี้มีเนื้อทุเรียนเห็นไหมคะ ทีนี้แหละ หอมอร่อยมากนะคะเราจะได้ขนมทองรวมมิตร หลายๆแบบนะคะค่ะขอที่กรองเลยค่ะ ค่ะ ก็จะกรองนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะกรองออกไป ในช่วงนี้ เรารอเตานะคะ ค่ะ ค่ะกรองเลยค่ะ ค่ะอันนี้นะคะ ส่วน นี่ค่ะที่เราแบ่งอีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะครูใส่ งาขาวงาดำค่ะ เท่านี้พอเนาะ ค่ะ ค่ะ ส่วนที่เป็น ค่ะที่เป็นผักชีกับกุ้งนะคะ ผักชีกับกุ้งอันนี้นะคะครูเด็ดผักชีนะเนาะ แล้วก็กุ้งนะคะครูจะไม่ใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเราโรยทีหลัง นะคะ ส่วนนี้เห็นไหมนี่ค่ะเนื้อนะ ดูสินะคะเป็นเนื้อของ ทุเรียน เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ เราจะ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นที่ทุเรียนก่อนดีไหม ใจร้อนอยากได้ความอร่อยของทุเรียนก่อน นะคะ ค่ะเริ่มต้นที่ทุเรียนก่อนนะคะ ค่ะ เปิดขึ้นมาใช่แล้วค่ะ ค่ะเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ และครูยาก็จะหยอดนิดเดียวนะคะไม่ถึงเต็มช้อนนะคะนิดเดียวเท่านั้นเองแล้วเราก็จะปิดลงไป นักเรียนคุมไฟดีๆนะ คุมไฟดีๆนะคะสำหรับการทำมือใหม่นะค่อยๆหัดทำนะคะคุมไฟดีๆ